สวัสดีจ้า มื้อนี้มาอ่อมปลาดุกใส่วุ้นเส้นค่ะ ก่อนอื่นก็สินึ่งข้าวนึ่งน้ำไว้ก่อนนะค่ะ แล้วก็สิมาเตรียมเครื่องไว้ค่ะ ปลาดุกเราก็สิแช่แป้งมันไว้แล้วก็บ่ให้มันคาวเนาะ สิเตรียมเครื่องเตรียมผัก เตรียมเครื่องแกงค่ะ ไว้ท่าอ่อมเนาะจ้ะ แล้วเราก็ตั้งหม้อแล้วก็เอาเครื่องแกงเราลงไปคั่วคั่วคั่วให้มันหอมค่ะ จากนั้นก็สิใส่เนื้อปลาดุกลงไปจ้า ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำล้างครกลงไป ใส่ข้าวคั่วนำจ้าให้มันเหนียวตุ้ยตุ้ย แล้วใส่น้ำพอท่วมนะคะ ใส่หัวฉิงไคแล้วก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ปรุงรสชาติตามเราชอบเลย ได้รสชาติตามชอบแล้วเราก็ใส่บักบวบลงไปจ้า ใส่พริกลูกโดดลงไปนำค่ะ พอน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วเราก็สิใส่ผักกะแยงค่ะ ต้นหอม ผักชีลาว แล้วก็ใบผักอีตู่ค่ะ มื้อนี้ทีเด็ดนะคะ ใส่วุ้นเส้นนำค่ะ คิดอยากวุ้นเส้นค่ะ ก็เลยอ่อมใส่วุ้นเส้นนำจ้า แซ่บคือกันค่ะ มาจ้า เสร็จแล้วค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟแล้วค่ะ มื้อนี้มีแจ่วปลาร้านำเด้อค่ะ กับข้าวเหนียวร้อนร้อนเนาะจ้ะ มื้อนี้คุณตาคุณยายก็มากินข้าวนำค่ะ คุณตาคุณยายมักหลายจ้ะเมนูแซ่บนัว คุณยายบอกว่ามีแจ่วปลาแดกบองเข้ากันคักค่ะ
โอ้
คุณยายบอกว่าแซ่บจ้ะ ยกโป้เลยค่ะ คุณยายบอกเมนูนี้
ตาบวงแซ่บ